ว่ายังไงจ๊ะยาย ยายอยากเข้ามาอยู่ข้างในเหรอ อยากให้เปิดประตูให้เหรอยาย เดี๋ยวเปิดประตูให้ยายก่อน โอ้ ไม่เปิดประตูให้ก็มาเคาะเรียกเหรอ เอายายเข้ามา อยากเข้ามายืนเล่นชิวๆก็เข้ามาเลย อ้าวพาหลานตัดใจมาด้วยเหรอ เข้ามาทั้งยายทั้งหลาน เชิญจ้ะยายเชิญ อยากเข้ามาก็มา ไม่ต้องมายืนด้อมๆมองๆอยู่นะ ว่าไงจะเข้าเปล่าเปิดประตูให้แล้วยาย ยายจะเข้ามาหรือเปล่าครับ ตามใจยายทุกอย่างตอนนี้ยายตั้งท้องให้ก็ดีใจแล้ว แค่ยายตั้งท้องให้ก็ขอบคุณแล้วนะยายนะ อ้าว ไม่ยอมเข้านะครับแหมเคาะประตูเรียก มายืนเรียกนะครับ พอเราเปิดประตูให้ทำเล่นตัวนั่นแน่ เขาจะเป็นควายใจดีนะครับสำหรับยาย อ่างทองเนี่ย เด็กๆ5ตัวติดเขาหมดนะครับ <laughs> เนี่ยแก๊งวัยรุ่นแก๊งฟันน้ำนมเนี่ยติดเขาหมดเลย โนดมาอีกหนึ่งแล้วครับถ้ายายไปไหนนี่แก๊งวัยรุ่นจะตามไปหมด นี่ยังขาดอีกตัวหนึ่งนะ มีสายใจมีกำไรเพิ่มโชคเพชรแท้ แล้วก็ บัวเงินนะฮะ5แก๊งฟันน้ำนม ขาดอีกหนึ่งนะครับขาดอีกหนึ่งที่ไม่เห็นหน้า ปกติจะติดยายเดินไปไหนจะตามกันเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเดินตามยายไปครับ นี่วันนี้มาเรียกประตูนะครับผมนั่งรออยู่แล้วผมนั่งเล่นอยู่แล้ว มาเรียกประตูมายืนอยู่หน้าประตู แต่พอเปิดให้ไม่เข้านะครับ <laughs> เขินน่าจะเขิน พอเปิดให้น่าจะเขิน <laughs> ชีวิตอยู่กับวัวควายก็มีความสุขอย่างเงี้ยครับพี่น้องสัมผัสได้เลยว่า เขาผูกพันเนาะเขาผูกพันกับเราคนเลี้ยง เขาจะมาคลุกคลีนะครับไม่มีจุดประสงค์นะแค่เดินมาแล้วก็ มายืนนะครับมายืนแล้วถ้าบางครั้งก็เดินเข้าบ้านถ้าเปิดประตูไว้นี่เข้ามายืนเล่นอยู่ในบ้านแล้ว แล้วยืนก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะครับเนี่ยกล้วยสุกอย่างเงี้ยก็ไม่กินนะเข้ามาทุกวันก็ไม่กินไม่สนใจจะกินอะไร แต่ขอให้ได้เข้านะครับขอให้ได้พา ลูกหลานเข้ามายืนเล่น <laughs> ก็เป็นความน่ารักของยาย อ่างทองอีก แบบหนึ่งนะครับ เอามาฝากพี่น้อง FC นะครับ <laughs> เกี่ยวกับความน่ารักของยาย สวัสดีครับวันนี้ครับ